น้ำนมข้าวโพดสติมา แบร์วอชอ้าปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณครับสปอน
ขอบคุณครับสปอนเซอร์แหมวันนี้นะฮะมาถึงที่นี่นะ
ครับ ใช่
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์มากมาก
ไก่
ใช่
เลยที่ทำให้เราเดินมาถึงณจุดนี้ได้
ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมาค่ะ
น้ำนมข้าวโพดสติมานะครับเป็นน้ำนมข้าวโพดทำจากข้าวโพดแท้
100% ไม่ผสมนมใดๆทั้ง
ไม่ใส่นมผง
100% ครับผมและที่สำคัญนะฮะเราสามารถบอกได้ว่าน้ำตาลน้อยหรือน้ำตาลไม่มีเลย
สิ้น ไม่มีน้ำตาลก็ได้
ก็สามารถทำได้นะแล้วใครเนี่ยที่สั่งไปเป็นน้ำปานะ
อืม
หรือไม่ใช่น้ำปานะหรือเป็นน้ำที่จะเอาไปออกโรงทาน
ใช่ไปจัดเลี้ยงที่ต่าง
อ่า ดีงามมากนะอร่อย
ไปจัดเลี้ยงที่จะ
ๆใช่อร่อยมาก
มาก
สามารถสั่งได้เลยนะฮะที่สติมา8เข้าไปใน LINE แอดเลยครับผม
ขอบคุณแบร์วอชครับ
นี่เลยฮะแบร์วอชนะฮะแอลกอฮอล์ clean 75% นะฮะสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกวัยนะฮะเพราะว่าเป็นแบบ food grade
ฟู้ดเกต
ถูกต้อง
นั่นเองนะฮะ
ฉีดช้อนฉีดจานได้หมดเลย
ใช่
เข้าไปสั่งที่ LINE @bearwatch9 ค่ะ
เข้าไปได้เลยจ้า
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
อ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะคือเวลาใครเนี่ยอยากจะทำสกู๊ปต่างๆเนี่ย
รสมาก
ใช่คอนเทนต์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็น คอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นงาน5นาทีที่จะแนะนำว่าสินค้าของเราเป็นอะไร
อ่า ได้หมด
หรือจะเป็น
ๆหรืองานประชุม
งานประชุมก็ได้
ได้
มีกล้อง OB เข้าไปสลับมีจอหมดอะไรอย่างนี้
ได้ทุกอย่างถูกต้องที่เป็นสื่อมัลติมีเดียได้หมดหรือแม้กระทั่งถ่ายบัตรพนักงานก็ได้เราทำให้
ถูกต้องครับหรือแม้จะทำงานโฆษณาถ่ายภาพนิ่ง
ถูกต้อง
สินค้าของคุณสวยๆได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างโทรมาปรึกษาเราได้ครับอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
ใช่ ดีมาก
เคยมีการทำอะไรไหม
หึ
อาจจะ
ใน 5ปีของคุณไม่มี
ก่อนมาอยู่หรือเปล่า คนเก่าอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มี
มันรู้สึกเหมือนเป็นการแบบ
ไหว้ อย่างเงี้ย
เออเป็นเหมือน ถ้าเป็นโต๊ะหมู่ก็คือโต๊ะหมู่ใหญ่ๆอาจจะไหว้หรือไม่ก็เป็นทำพิธีอ่ะ
พิธีที่ว่าคือพิธีอะไร
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันพิธีอะไรพี่เจเพราะว่าเราหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องพิธีอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่แค่แบบ
อ่าฮะ
รู้ว่ามันเป็นการไหว้การบูชาพิธี
อืม
ประมาณนั้น
ตำแหน่งตรงนี้เนี่ย ผู้ที่ทำพิธีหรือประกอบพิธีเนี่ยเรียกว่ามูหนักอยู่เหมือนกัน
ณตรงนี้นะ
ณตรงนี้เพ
แล้วไงต่อครับ
ราะว่าถามว่าเพราะอะไรคือพลังงานเหล่านี้มันจะดึงพลังงานชุดต่อมาครับให้เป็นรูปแบบเดียวกัน
จะดึงพลังงานชุดต่อมาให้เป็นรูปแบบเดียวกัน
เช่นสมมุติเจ้าของไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้วย้ายออกไปคนที่มาก็จะเฮ้ยห้องเนี้ยฉันเหมาะจะเอาสิ่งที่เคารพบูชานับถือมาตั้งแต่รูปแบบก็จะเป็นแบบเนี้ยก็คือพระพุทธไม่มีพลังงาน
อืม อืม อ่า อืม อืม
แต่ก็จะมีพวกเนี่ย
หวานมาก
ก็จะมีพลังงานของลูกเทพ
ใช่ของสิ่งที่สายเทาสายดำ
กุมา ร
กุมาร
อย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้
แต่รูปร่างของพระพุทธหรืออะไรก็
แต่พุทธคุณก็คือมีนะมีแค่ว่า
มี
อืม
อ้าวเนี่ยพระพุทธ
ครับ
แค่นั้น
คุณปูจากสิ่งที่เราสื่อสารมาเนี่ยตรงนี้คุณปูเคยทำพิธีอะไรไหมครับ
ไม่เคยค่ะมีแต่แม่อาจจะเป็นแม่ไหว้หรือเปล่าไม่รู้
แม่ไหว้อ่าฮะแม่อาจจะไหว้ตรงนี้
ใช
คราวนี้คุณปูอาศัยอยู่ที่นี่มากี่ปี
่ น่ะ 5 ปี
5 ปี ก่อนหน้านี้รู้ไหมว่าใครเป็นคนเช่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ เรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าของเป็นใคร
ไม่รู้เขาย้ายกลับไปแล้ว
เจ้าของก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
พอลูกสาวเขาเสียเรามาเช่าต่ออีกทีหนึ่งแต่เจ้าของบอกนะว่าเพิ่งจะเสียนะ
อือฮึ
แฟนก็ตกลงเอาบ้านหลังนี้
เจ้าของผู้หญิงผู้ชาย
เจ้าของผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
จบ
อือฮึคืออะไรครับ
ก็อย่างที่บอกบ้านนี้ มันจะเล่นเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ที่
ก็ไม่แปลกที่เอาคนที่เช่าก่อนหน้านี้เป็นผู้หญิงและเสีย
ผู้หญิง
อ่าฮะ
คราวนี้ก็
เพราะว่า อันนี้ลอกเรื่อง
อืม
ลอกเรื่องเปล่าไม่รู้ในเรื่องก็ได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะถามพี่ปูว่าปูผู้หญิงบ้านเนี้ยเป็นกันหมดหรือเปล่าแบบนี้
อืม
พี่ผมไม่นะมีพี่เป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็มีลูกสาวก็เลยถามว่าแล้วลูกยังโอเคอยู่ไหมหมายถึงว่าลูกตัวลูกอะ
อืม อืม
พอในความรู้สึกออฟมีความรู้สึกว่าผู้หญิงอยู่บ้านนี้จะอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จะหลุดอะจะแบบ ไม่ค่อยมีสติอยู่กับตัว
นันทนภัทร
เออ
อะไรครับ อะไรนะ
ใช่ปะ มีไหม
อะไรนะหนูพูดว่าอะไร
ยังไงนะ
นันทนภัทร
คืออะไร
มีคนชื่อนี้ไหมอะ
นันนภัส
ที่น้องบอก
มีเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เขายังบอกอยู่เนี่ย
ใครบอก
ไม่รู้ค่ะ
ใครชื่อนี้
ลูกสาวคนเล็กค่ะ
ถึงบอกไงว่าห่วงว่า ลูกสาวยังโอเคอยู่ไหมที่ถามพี่เขาตอนนั้น
เออ
อืม
แล้วใครบอกคุณเสียงผู้หญิงผู้ชาย
กงบอกค่ะ
อ๋อคงบอก ผมก็ไม่รู้ลูกสาวเขาชื่ออะไรนะ
เออ
ทำไมอ่ะแล้วอันนี้คือการเตือนเหรอหรืออะไร
ไม่เหมือนกับว่า ถ้าในความเข้าใจหนูนะน้องยังไม่ได้เป็นอะไรแต่แค่ว่าถ้า ยังมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่จะ
กระทบคนแรกอืม
กระทบมากที่สุด จะเป็นน้อง
ใช่
คุณสื่อสารได้ไหมคุณสื่อสารได้ไหม
สื่อสารกับใครอะ
สามดวงวิญญาณ
ได้แต่เขาไม่พูดไง
คุณจะไล่ไม่ผมจะไม่ให้คุณสื่อสารกับสามดวงวิญญาณนี้แต่ให้คุณสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ
อืม
บอกเราได้ไหมว่าสามดวงวิญญาณนี้มาจากไหน
เกี่ยวมา เกี่ยวมาหนูบอกเลยคือเหมือนแบบ
เกี่ยวมา
เช่นขับรถผ่านสถานที่สถานที่หนึ่ง ก็เกาะมาลองอยากลองอ่ะเหมือนว่าอยากลองว่าเออกูเข้าได้ไหมวะกูแฝงได้ไหมวะฟลึบเป็นคนพูดไปเรื่อยเป็นคนทักไป
คุณ อ่ะ พูดว่า
ใช่
เรื่อยอ่ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นอะ
มาอยู่กับฉันสิหรือยังไง
ไม่แบบเฮ้ยยังไง
เอออยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าวะเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
คือมันก็อยู่ดีก็ทัก
คุณเป็นคนแบบนั้นปะ
ก็มีส่วนมากจะแบบเหมือนเดินไปอย่างเงี้ยแบบ ปูจะเป็นประมาณว่าดึกๆใช่ปะ แบบลมมันมาเย็นๆอะแต่ปูชอบแม่งลมเพลลมพัดวะวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยผีผ่าน
อะไรแบบนี้
เออ คือเป็นคนถ้าเป็นคนปกติทั่วไปพี่เจนึกออกปะถ้าเราสะดุดปุ๊บเราจะบอกเราจะนึกว่าอะไร
อ่า อ่า
ก็สะดุดก็คือสะดุดนึกออกปะแต่คนนี้จะไม่ใช่
อืม อืม
ถ้าสะดุดปุ๊บ
ลมมาคือ
ใครผลักกูหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย
คือทุกสิ่งในอริยบทที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะทักในเรื่องแบบนี้หมด
ถูกต้อง
แต่พักในใจนะคะ
ใช่อย่างเช่นสะดุดโอ๊ยผีผลัก
เออหรือเปล่าโอ๊ยใครสกัดขากูวะอย่างเงี้ย
แทนที่จะ แทนที่จะแบบแม่งเอ้ยไอ้นี่มันขวางกูทำไม
เออใช่
อือฮึ
กลับกลายเป็นพูดในลักษณะแบบนี้หมด
ถูกต้อง
ลมผ่านเย็นๆเฮ้ย
หลบเพลมพัดหรือเปล่าวะ
ลมเพลลมพัดหรือเปล่าวะการที่เป็นแบบนี้ผมถามเอาคนที่มีศาสตร์อยู่ในตัว เขาเกาะติดกันได้เลยเหรอแค่ผ่านแค่นี้
ได้เพราะเขาไม่มีอะไรเลยอะพี่เจ
คือไม่มีอะไรป้องกัน
ไม่โอ้โหยิ่งกับโคตรไม่มี
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือเป็นอะไรที่แบบ คือ
ว่าง
เออ
คือกว้างคืออะไร
คือ เป็นรถยนต์ชั้นดีที่ ไม่ล็อกประตูแถมเปิดอีกต่างหาก
คือเหมือนประมาณว่ารถมันมีหลายชนิดเนาะ
อืม
มีรถที่ไม่ให้คนขึ้นก็คือรถส่วนบุคคล
อืม
อืม
กับเป็นรถแท็กซี่
ไม่เลยอันเนี้ยร
ที่ไว้รับ
ถส่วนบุคคลที่เปิดใครจะมานั่งก็มานั่งแถมเสียบกุญแจคาไว้แบบ
คือเป็นรถที่ใครขึ้นก็ได้ฟรีอ่ะ
เออ
เป็นรถส่วนบุคคลแล้วไปวิ่งแกร็บ
ไม่แกยังเสียตังค์นะ
ไม่เลย
แกยังเสียตังค์นะแต่
อันนี้ไม่เสีย
เออ
อันนี้คือขึ้นฟรีเลยนะ
ตังค์
อ่า
อันนี้สมมุติถ้าผีมาปุ๊บแล้วไปเนี้ย
อืม
เหมือนได้ไปกินอ่ะ
เออเหมือนทางเดียวกันไปด้วยกันน่ะ
อืม เหรอคุณเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นอย่างนั้นเขาไม่รู้ตัวหรอก
ไม่เขาต้องรู้ตัว ถ้ารู้ตัวคือเขามูมากไง
ไม่
คุณมูไหม
เขาไม่มู
เขาไม่นับถืออะไรเลย
เขาไม่ถึงบอกว่าไม่มีอะไรตัวเนี่ยสะอาดสะอาดหน้า
อ่า
เขาไม่บูชาอะไรไม่
สิง
อ่าคุณมีอะไร
นับถืออะไรเป็นพิเศษ
เพราะ
โต้แย้ง
เลย
ว่าเหมือน
คุณมีอะไรโต้แย้งถามคนนี้ไหม
ไม่บูชาอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือจะแบบออกไปทางแฟนมากกว่าเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนฝรั่งไม่ค่อยบูชาอะไรก็เขาก็ยังทำหากินได้ในความคิด
อืม
อย่างที่เราคุยกันว่าแบบอุเฉทิฐิอ่ะคือไม่เชื่อแล้ว
นะ อืมแล้ว
อ่า
พวกนี้ก็จะยิ้มเลย
อะไรแบบหลายๆอย่างเงี้ย
อืมเอางี้ผมกำลังบอก
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเจอกับตัวเองอะ
เอางี้ผมถามงี้สามคนที่เขาพูดอยู่ตอนนี้ว่าคุณเป็นคนลักษณะอย่างที่ว่าเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณเป็นคนไม่บูชาอะไรเลยไม่
ไม่
คือไม่มู
เชื่ออะไรเลย
เป็นคนทำมาหากินทำดี
ไม่มูอ่ะ
อ่า
ได้ดีทำชั่วได้ชั่วฉันจบ
อ่าอ่า
แต่สิ่งที่ไอ้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือ
เออ
มา
แต่ดันแบบในชีวิตประจำวันอ่ะดัน
ความแพร่มอ่ะ
คิดว่าแบบว่าอ้าวลมพัดปุ๊บอ่ะผีผ่านอย่างเงี้ย
อ่าคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็น
เป็นอย่างนี้นะอ่ะ
เออมันแย้งๆกันอยู่
โอเคตอนนี้ปูฟังผมอยู่หรือเปล่า
ฟัง
ฟังนะโอเคผมกำลังจะบอกงี้หลายๆคนจะบอกว่าบางทีอะรายการเรามาเนี่ยแล้วเรามาเดานู่นเดานี่เดานั่น
มันไม่ได้เดานะ
อันเนี้ยผมก็มา พอผมมาเนี่ยผมเดาแน่นอนเพราะว่าผมดูจากภายนอกดูจากสิ่งที่เขามีผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนสายมูนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ๆมาพูดเรื่องว่าผีคุยกับฉันนู่นนี่นั่นทุกคนต้องคิดว่ามูหมด
ไม่มูคนนี้ไม่มูเลย พูดด้วยความสัตย์จริงเลยว่าแบบ
ไม่มูเขาไม่มูเลย
ถูกไหม
พวกเรามาเขา
จริงๆ
อ่า
ยังไม่เชื่อว่ามาทำไม
อ่า
คนแรกที่มาถึงบ้านนี้คือหนู
อ่า
หมายถึงว่าหลังจากทีมงานนะหมายถึงว่าในพิธีกรอ่ะ
อืม ครับ
หนูมาถึงครับพี่เป็นใคร
อืม
<laughs> แสดงว่าเขาดูรายการเราน้อยมาก
อืมอ่ะแล้วอย่างนี้ เราจะรู้ได้ไงว่า3ดวงวิญญาณที่อยู่กับเขาตอนเนี้ย2ดวงวิญญาณก่อนหลักๆคือ
เขาเกี่ยวมา
พ่อขุน
อืม พี่กิฟ
กับ เจ๊กิฟ ถูกเกี่ยวมาจริงหรือไม่จริง ผมถามพ่อขุนกับเจ๊กิฟอ่ะ เขาตอบให้ผมหน่อย ผมถามพ่อขุนกับเจ๊กิฟไหมว่าอยากหลุดจากร่างนี้ไหมถ้าอยากหลุดตอบคำตอบจริงๆมา
เขาบอกอยากหลุดครับ อยากหลุดครับอยากให้พี่น้องปั๊บออกด้วยครับเพราะว่าปูจะได้ใช้ชีวิตปกติ
อ่ะถ้างั้นตอบความจริงมาพ่อขุนรู้ตัวเองไหมว่ามานี่ได้ไง
ก็ถึงว่าก็รู้เขาไม่บอก
ก็จะให้เขาบอกอ่ะ
มาถึงหนูก็เสียงอะไรไม่รู้หนูก็กำแพงเอาอีกแล้วกลายแบบเหมือนคนบ้า
เอาฮะตอนนี้อยู่ๆคุณออฟมาคุณออฟจะจัดให้
ข้างบนมีอะไรแน่ๆหนึ่งอย่างละแล้วก็ เขาเองเนี่ยเขาเป็นคนมีคนคุ้มครองอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งสายเดียวกันด้วย
อืม
มันก็เลยโกรธแค่นั้นเองรู้สึกว่าโกรธ
อืม
อืม
ที่แบบไปรับอะไรพวกนี้มามันไร้สาระมากคือมันมีของดีของมันอยู่แล้วแล้วก็แบบ เขาเรียกว่า จิตไม่บูชาแต่เสือกไปเกี่ยวอะไรมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม คนที่เขาอยู่ชั้น4เนี่ยเขาน่าจะรู้ดีสุดตอนนี้
อ่าฮะ
ก็เลยเดาว่าจริงๆอาจจะเป็นตีจู้หรือเปล่าไม่รู้นะแค่รู้สึกว่าเป็น เสียงใหญ่ๆแก่ๆซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าพี่สามคนนี้มาได้ยังไงเนี่ย วันที่มาวันแรกอ่ะ เขาเองก็คิดว่าเขาบ้าเลย เหมือนแบบ เสียงอะไรวะแล้วก็แบบเดินขึ้นมาก็เสียงอะไรวะหรือคนคุยกัน หูฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ขัดแย้งกับตัวเองอยู่ในตัวคือเหมือนกับ
คืออยู่ๆได้ยินเสียงในหัว ถูกไหมครับ
ใช่
อ่าฮะแล้วไงต่อ
แล้วก็เหมือนแบบว่า พอในเสียงในหัวปุ๊บ แทนที่จะนึกว่าคือถ้าคนมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็
อืม
ไปหาสวดมนต์หรืออะไรก็แต่หรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ทำแบบนั้น
อืม
แต่นี่ไม่มีไง
อืม
พอมีพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยหูฟัง มันก็ไปในรูปแบบนี้มันก็ไปในร่องนี้ไป
อืม
แล้ววันที่มาวันแรกอ่ะ เขาเองเขาก็นอนอยู่กับครอบครัว แต่ว่าตอนนั้นน่าจะมีเรื่องทะเลาะกัน ไม่โอเคอ่ะคือเหมือนกับคนนี้พูดไม่เข้าหู
อืม
เราก็น้อยใจ คือเราก็แบบถึงเราจะเก่งอ่ะเราเป็นผู้หญิงเก่งนะทำงานเวลาทำงานเป็นผู้หญิงเก่งเลยคนนึงแต่เรื่องครอบครัวกับมีความมีมุมที่แบบว่า
อืม
ฉันก็อยากแบบ ปอบแปะของฉันบ้างอ่ะเป็นผู้หญิงแบบ เออเป็นผู้หญิงอ่ะนึกออกปะแต่คือแบบฉันไม่ได้เก่งทุกด้านนะฉันกลับมาบ้านฉันก็อยากมีอารมณ์แบบตอแตะดอแดะเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบ้างอ่ะไม่มีใครเข้าใจไง
อืม อืม
ก็นึกว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองทำไมไม่ทนไม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
อืม
แต่จริงๆคือคนเป็นผู้หญิงอ่ะมันต้องมีมุมที่แบบ มุมอ่อนแออ่ะไม่ว่าเราจะไปสตรองข้างนอกมาแค่ไหนอ่ะแต่ในบ้านอ่ะฉันก็อยากมีแบบอ้อนสามีบ้างอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมเออแต่ไม่เข้าใจแล้วมันก็งอน
อืม อืม แล้วมันเป็นไงแล้วมันส่งผลไง
พองอนเสร็จ ทีนี้
อืม
เหมือนไม่มีใครฟังอ่ะไม่มีใครรับฟังอ่ะ
เหมือนจิตมันอ่อนไปแล้วใจมันอ่อนไป
อืม
ใช่พอใจมันหมด
แล้วอะ
อืม
แล้วเนี่ย ดวงวิญญาณพวกนี้เขาบอกไม่มีใครรับฟังเหรอ
อืม
ฉันเป็นรับฟังเธอเองฉันจะคอยรับฟังเธอเองฉันจะมาคอยเป็นเพื่อนเธออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกี่ยวมาพอเกี่ยวมาปุ๊บอยู่นานเลยทีนี้พอออกไม่ได้
ทำไมเขาถึงออกไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าเรือนผูก
จิตมันผูก
ไม่ใช่จิตมันผูก
ทำไมอ่ะ
เขาก็ไม่อยากไป
เขาก็ถูกต้อง
คือหลักๆแล้วเขาไม่อยากไป
พอไปแล้วเขาก็อดไง ใครจะให้กินอ่ะ
อดอะไร
แต่เขาไม่ได้ขอแบบ
เขาไม่ได้ขอแต่เขากินตลอด
เขากินตลอดเขากินอยู่กับเรา เขากินอยู่
อืม
เพราะเรานึกถึงเขาตลอดเขาก็อยู่กับเราตลอดเขาก็กินตลอด
อืม
คือถึงแม้ไม่ตั้งสำรับแยกเขาก็กิน
เขาก็กินเพราะคุณเรียกเขา ในขณะที่กินคุณก็เรียกเขานึกถึงเขาเขาก็มา
อืมหนูไม่ค่อยเรียกกินเขาก็ด่าจะประจำว่าทำไมไม่เคยเรียกกินเลย
นั่นไง
ก็ได้แหละเขาถึงมาแย่งกิน
เพราะฉะนั้นเหมือนที่ทุกครั้งที่พี่เจว่า ถ้าไปแล้ว
อ่า
อย่านึกถึง
อืม
ซึ่งเคสนี้ก็ต้องถามคุณปูว่า
อ่าฮะ
ถ้าให้เขาไปจริงๆเนี่ย สิ่งที่คุณปูจะต้องมีแน่ๆเลยหนึ่งอย่างคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่าฮะ
เพราะว่าแม่ป๊อปก็พูดออกมาอยู่ว่า
ซึ่ง
ถ้าออกได้มึงช่วยหาเครื่องรางใส่ติดตัวด้วย
ต้องหาอะไรใช่
คือเพื่อไม่ให้กลับมาเงี้ยเหรอ
เพราะว่าใช่
เดี๋ยวนะแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่เพื่อไม่ให้กลับมาพี่เจ
เออเออ
เพื่อให้เขามีที่ยึดใหม่
เพื่อให้ใจมันมีที่ยึดเหนี่ยว
อ่าแล้วแปลว่าตอนเนี้ย แม่ป๊อปมาช่วยเหรอ
ไม่ใช่แม่ป๊อปมาช่วยหนูมั่นใจว่าไอ้ที่ปกป้องเขาอยู่ตั้งแต่แรกตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ย
อ่า
เป็นคนเรียกให้มาช่วยเขา
เป็นคนเรียกให้มาช่วยเขา
ถูกต้อง
เรียกใครมา
เรียกพวกเราเนี่ยนะไม่งั้นเขาติดต่อไปตั้งหลายรายการนะไม่ใช่ติดต่อไปแค่พวกเรานะ
อ่า